นี่ หาแนวกินแรงกัน ครับ มันนี้ได้ห่วงมา ซอยมิงได้ห่วงมา เพิ่นว่าเพิ่นเป็นนักจับป่าเพิ่นสิมาพาใส่เบ็ดครับจักหน่อยเดี๋ยวให้เพิ่นไปใส่ก่อนเดี๋ยวจักหน่อยสิจังสิออกไปยามเนาะพี่น้องเนาะ อ่าไปใส่กันเลย มือปราบ มือปราบปลาครับ ซอยมิงซอยมิงเพิ่นสิพาเพิ่นใส่เบ็ดแล้วเพิ่นสิพาไปยามบัดนี้ ใส่ไปแล้วใส่ได้ประมาณ สามสิบนาทีนี่แหละพี่น้องเดี๋ยวพาไปยามบ้างเนาะไป เปิดไฟเลยบัดนี้ ขั้นแรกแหกหมานบ่เนาะ พี่น้อง อันนี้เงียมันบ่เงียมัน
เนี่ยครับเนี่ย
เนี่ย
เนี่ยหัวครับเนี่ยหัว
สองคนอ้ายน้องมาหาอยู่หากินน้ำเคลื่อนพี่น้องเอ้ยฝนบ่ตก ห่วยมันคือดึงอยู่ล่ะ
สีครับ
บ่ ฮะ
ตายเลย
พี่น้องมาดูนี่ ลองไปเบิ่งดูซะมี มันก็สายมันก็ตึงๆอยู่ ปลายยังบ่ดู
ว่า ว่ามันถือปานละ
มองดู ปลายยัง
มันรุดหรือมันรุดหรือบ่
ดึงหญ้าเด้อ โอ้มันจองหญ้าบ่เหลือดอก โอ้โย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 โอ้โธ ปลาดุกปลาดุกพี่น้องปลาดุก ปลาดุกอุ้ยลองดู
ทายทายครับทาย
ปลา
ปลาดุกครับปลาดุก
ปลาดุกมัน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 หลังแรกก็เถียกแล้วพี่น้องเอ้ย คักคัก ดูหากินมัน คนหากินมันเมียบดาตัว โอ้หากินอย่างพร้อม ปลาดุกแม่ไข่เลยพี่น้อง ไข่อ่องป่องเลยฝนบ่ตกจะเทียมันท้องไข่อ่องลองเลย อ่ะหนึ่งศพแล้ว ใส่ไว้ขึ้นครับนี่
ใจมันจะจำได้
เสร็จแล้วก็ใส่ไว้ขึ้นครับอืม อ่าเบิ่งขั้นต่อไปพี่น้อง ขั้นนี้แต่ละขั้นนี่
ใส่เบ็ด นะครับบ่ถือครับใส่เบ็ดสามสิบหลัง
อันนี้บ่ถือบ่ถือขั้นนี่ พุ่นเสียงสวบทางฝั่งพุ่นโอ้ทางพุ่นถือละพุ่น พุ่นน้ำพุ่นถือละพุ่น ปาดถือละทางพุ่น ถือแล้วมันสิหลุดได้มันของหญ้า ของหญ้าเครื่องหญ้า โอ้แซงขึ้นนะพี่น้องบ่เห็นหงแน่บ่เห็นหงแน่ โอ้ดึงขั้นเบ็ดจองลงดินเลยมันปลาไหลบ่ จับหญ้าจับหญ้า ปลาหยังล่ะใช่มิง
พอครับพอ
โอ้ปลาคอพี่น้องปลาคอ ปลาคอปลาคอโอ้ปลาคอตัวผู้ งูเลยปลาคอตัวผู้ คนต้นเลยแบบนี้
ครับ
โอ้โห โทษ
พอหน่อยครับพอหน่อย
พอหน่อยพอดีปนพอดีปนพี่น้อง
พอหน่อยครับพอหน่อย
เซโดเซโด โอ้ยปลาตัวผู้นี่ครับปลาตัวผู้
นะครับพอหน่อย
ปลาทูสิประมาณตัวใหญ่อยู่บ่มื้อนี้ฮะสองสองศพแล้วครับพี่น้องสองศพแล้ว เบื้องหลังต่อไปพี่น้อง หวยเริ่มหอดหมองไส้แล้วบัดนี้ หญ้ากะไร หญ้านี่เพิ่นหญ้าหยังดอก โอ้ บ่ถือครับหลังนี่บ่ถือ นี่ เห็นแต่หวกแลนอยู่หวกยังแลนอยู่
มันก็บ่ถือหัวหน้า
หลังนั้นก็บ่ถือ ฟ้าวสองหลัง เนี่ยหายครับหลังนี่ เนี่ยหาย ต้อง มันลอยไปของหญ้าซื้อมั้ง เบ็ดไว้แต่เมื่อคืนนี่บัดนี้เมื่อคืนได้ยามได้สามสี่ตัวนี่ละ มันหลุด ตอนเช้าสิมาเบิ่งอีกครับอีกรอบนึง เดี๋ยวตามไปเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ หลังแรกบ่ถือพี่น้อง มันรอกินเงี้ยไปแล้ว
ลองซองก็
เอ้าหลังได้ถือ
แฟนน้องมาอ่านเจอ
หลังโอ้หลังสองเนี่ยบ่ถึง ใส่หลังใดถึง หลังสามบ่ มันหลุดแล้วบ่เนาะคือเงียบๆ
ยังบ่
หลังที่สองบ่ถึงพี่น้องเบิ่งหลังที่สาม
ภาพถ่ายลายสิ่ง อย่าเพ้อ
โอ้ โอ้โอ้หลุดซะเนาะโอ้ยปลา
โอ้ย
ปลายังล่ะ โอ้ยปลาคอน้อย
ซ้ำมัน
รุ่นนี้ก็มีเนาะเงิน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 
อันซ้ำค่อยลิงล่ะพี่น้อง
<laughs>
ปลาแห้งปลาแหลมมึงเนี้ยได้รีตวนปลาครับพวกพี่น้อง
ตายตายตายสามตัวยังสิพ่อปนตัวนี้อ่ะอ่ะ โอ้พี่น้องได้อีกแล้ววันนี้ ได้อีกแล้วโอ้มีแต่รุ่นเดียวกันเนาะ
เป็นลูกคอกหัวปี
ปลา ปลานุ่มปลานุ่ม ปลานุ่ม เมื่อคืนก็ได้แตะรุ่นนี่แหละพี่น้อง เมื่อคืน มันเด็กก่อนก็เลยพากันมา บ่ปล่อยเบ็ดไว้มายามยามเช้าครับมาเก็บตกยามมื้อเช้า สองตัวแล้วสองตัวแล้วเช้านี่ เฮ้ย ปะโถขั้นเบ็ด โง่ลงไปน้ำน้ำเลยบ่ปลาไหลปลาไหลคักๆนี่เพราะปลาไหลกับเตา
เดี๋ยวผมเบิ่งก่อน
ลองดูเศร้าหยากันนะจะเฝ้าดึงขั้นเบ็ด เศร้าหยากัน เศร้าหยาไป ดึงเบ็ดจนโมโอโลด
ลุกครับ
ฮะ
ลุก
โอ้ยปลาหลุดซ้ำพี่น้องเอ้ยเบ็ดจน เบ็ดตั้งตรงๆจนอันนี้ หลุดหลุดหลุด เบิ่ง อันนี้ก็มีบ่
บ่
โอ้
เป็นอย่างป่า
เบิ่งขั้นนี่พี่น้องมาเบิ่งขั้นนี้
เออน่ะ
นี่จุบพูบอยู่นี่เบ็ดขั้นเบ็ดนี่ นี่เห็นบ่
เดี๋ยวครับเบิ่งก่อน
ถ้าเบิ่งข้างใต้ก่อนคันดึงมันสิหลุดเด้ นำบ่เลิกดอก ดึงบ่ ปลาไหลคักแบบนี้ แต่ว่ากัมันหญ้าหลายมันไปของส่วนมากมันสิหลุด
อ๋อขอบคุณไง
หึ
ขอบคุณไง
ตาย ตายเลยบ่
ครับ
โอ้ตัวใหญ่ตายแล้วพี่น้องมึงดู บ่ได้ยามตัวมาขึ้น ตัวตายตาย ห้าขีดตัวนี้เสียดายเด้เนาะใส่เมียงเนาะ
ครับ
โอ้ ดู
มันตายบ่ได้ยามมื้อคืนนี่
โอ้ตาย เสียดายเลยวะ
ประมาณ ห้าขีดอยู่ดอก
ห้าขีดไปละ เบื้องหลังนี่ด้วยพี่น้องสิถือบ่ โอ้พันปาด พันหลุมอุ่มเลยบัดพี่น้อง สิบ่หลุดบ่เนาะเศร้าเอาเหยียกปากก่อนเด้อ เศร้าเหยียกก็ได้ใหญ่ขนาดเลยตัวนี้ หาพันอุลูเลยถอดเบ็ดก่อนเป็นหยัง เออถอดขั้นเบ็ดย้อนไปสักกัน จับปลาให้ได้กันเด้อ เห็นบ่ มันหลุดหรอบ่ คักๆตัวนี้ นี่หลุดเด้อ พระเอกเลยนี่ แม่นบ่
คนน้อยครับคนน้อย
โอ้ยบ่ค่อยน้อยวะก็ดินแห้งแท้ เห็นพันหญ้าดินนึกว่าตัวใหญ่ โอ้รุ่นรุ่นนี้นม รุ่นนมกว่าหมูอยู่ดอก
ปาดมันดิมันจนบาดเนาะน่ะ
โอ้มันดิ้นจนบาดครับบ่หลุดพี่น้องเอ้ยมึงโน่น
มันจนบาดเลยมัน มันจนเจ็ดออกมา
ตอนบ่ตายดอกแค่นี้ใครก็ตัวตายอยู่ เอาได้ไอ้ครับตัวที่หาตัวที่หาเช้านี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันยังอันนี้อยู่
ปลามันยำ
อืมปลารุ่นเดียวกันเนาะปลารุ่นนี่กินเบ็ด โอเคครับตัวที่หาแล้วเช้านี้บวกกับเมื่อคืนนี่ สามหรือสี่ฮะ
สี่ครับสี่
สี่โอ้ยแต่เก้าตัวแล้วครับพี่น้อง เก้าตัวแล้ว ก็สิได้หาตัวบวกกับเมื่อคืนสี่เป็นเก้า เลขงามเลขงามได้เก้าตัวนี่ละ พอได้แบ่งกัน ได้เอียบเกียร์หนึ่งใส่อันนั่น หนึ่งใส่ยอดมักอื้อ หอน้ำพ่น
โดนแล้วโดนแล้ว ขั้นไปขั้น
ฮะ
ปนินครับปนินเดี๋ยวปล่อยให้
ไม่บ่ต้องปล่อยค่ะมันใหญ่เอามาเลย เอามาเลยมาเลย เป็นสิบตัวพี่น้องเอ้ยสิบตัวแล้ว
โอ้ตายบนหัวหน้าเอ้ย
ได้แต่มาท่าน
ที่จะปลาดุกตาย
ปลาดุกบ่น่ะ ปลาดุกตายแล้วพี่น้อง สิบเอ็ดตัวเลขงามอีกแล้ว สีมันยังว่าท่านเตอ บ่คือปลาข้อใหญ่น่ะ ปลาข้อใหญ่มันตายโดนอยู่ได้หั่น มาและบอก สรุปนะครับได้สิบเอ็ดตัวนะครับพี่น้อง สิบเอ็ดตัว สำหรับ เบ็ดชุดนี้นะครับ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ได้พี่น้องเด้อสวัสดีครับ